สวัสดีครับวันนี้ผมจูไซแมน Channel วันนี้จะมาทำคลิปการทดลองนะครับ เพราะว่ารูนี้เป็นรูร้อนมาก เราก็เลยเอากระทะเนี่ยครับ ไป ตากแดดแล้วก็ใส่น้ำมันไว้ แล้วก็เราจะ เอาไข่มา ตอกใส่นะครับ เพื่อว่ามันจะ สุกหรือไม่สุกหรือหรือเปล่านะครับทุกคน นะ ก็ชอบคลิปแบบนี้ลืมกดไลค์นะครับเราจะ ตั้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็อุณหภูมิข้างนอกก็ร้อนมากนะครับ ก็มันร้อนจริงๆ ก็เราต้องทดลองอย่างนี้นะครับ มีคนขอบางคนนะครับบอกว่าให้เราเนี่ยลองตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันไว้ ถึงก็ตั้ง ตากแดดไว้เนี่ย หนึ่งชั่วโมงนะครับ ว่าจะ ตอกไข่ลงไปมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคน ก็ลืมสำหรับคลิปนี้ ลืมกดไลค์ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ไป เราไปดูไปดูเลยดีกว่า นะครับทุกคนเราก็ได้ใส่น้ำมัน น้ำมันเรียบร้อยเลยนะครับ เรารอประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะครับ มาเรามาดูดูเลยครับหนึ่งชั่วโมง ก็นะครับก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้ว นะครับ เมื่อกี้เราตั้งไว้ประมาณ บ่ายสองโมงนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสามโมงกับอีกห้านาที ก็เลยมาห้านาทีแล้วนะครับ ก็ผม ไม่ได้ไปดูอะไรทีนะครับ ไปรอใครก็ เราไป ทำการ ทดลองกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้แดดร้อนนะแดดแดดร้อนมากครับทุกคน ตามทุ่งนานะ ไปอย่าลืมกดไลค์ด้วย เดี๋ยวเรามาดูครับว่าไข่จะสุกจริงไหม เรามามาตอกไข่กันเลยครับ มาเรามาดูเลยครับทุกคน เฮ้ย มัน ไข่ขาวน่าจะสุกแล้วนะครับ แต่ว่าไข่แดงเนี่ย ดูดิครับ ไข่แดงยังไม่สุกดีนะครับผม นะ ก็มัน สุกพอกินได้นะครับ ก็นะครับก็การทดลองก็ เป็นประมาณนี้นะครับ มามาบอกผลสรุปกันนะครับ ก็คือตอนแรกๆเราตอกไข่ลงไปเนี่ย ไข่มันไม่ก็มันไม่สุกเลยนะครับ มันเหมือนกับแก๊สแต่ว่ามัน ค่อยๆสุกค่อยๆสุกลงไปนะครับ จน มันได้เป็นเท่านั้นแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังไม่สุกถึงแบบว่าไข่แดง สุกได้นะครับ เพราะมันสุกเพียงแค่ ไข่ขาวตอนนั้นนะครับ ก็การทดลองนี้ก็ รู้ว่าแดด เมืองไทยเนี่ยสามารถทอดไข่ได้นะครับ เออ บางคนชอบกินไข่ เยิ้มๆไปประมาณนี้ก็ เอาไปตากแดดหนึ่งชั่วโมงก็ตอกไข่ลงไปก็เป็นแน่นอนไม่ต้องใช้เตาแก๊สนะครับ ก็ ทำไมทุกคนถามว่าทำไมไม่ค่อยลง คลิป ไม่ค่อยทำคลิป เพราะเราไม่มีเวลาเวลาว่าง แต่ตอนนี้ ทุกหนึ่งอาทิตย์จะมีหนึ่งคลิปแน่นอน ก็เชิญรับชมได้เลย นี่คือการทดลอง อี พี หนึ่ง นะครับ อี พี สอง จะเป็นอะไรก็เชิญรับชมรับฟัง คลิปหน้าได้เลยครับทุกคน ก็ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ก็ สวัสดีครับ